สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการ Mankarov TV วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ add เพื่อนใน Steam นะครับ ก็สาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็ สาเหตุก็คือมีคนมาคอมเมนต์2คนบอกว่าพี่ช่วยสอน add เพื่อนได้ไหมครับผมก็อ่ะจัดให้ ผม ขั้นแรกนะครับคุณก็เข้าไปที่เพื่อนนะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อน ง่ายๆมากเลยครับวิธีสอนการเพิ่มเพื่อนเนี่ยง่ายมาก แล้วจากนั้นกดตรงนี้แล้วใช่ไหมตรงเนี้ย จากนั้น คุณก็ เขียนชื่ออะไรก็ได้อย่างเช่น คุณจะเขียนชื่อ Lord Baker Lord Baker เขียนอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย คงใช่มั้ง กดลงไป มาจากค้นหานะให้นะครับ โอ้โห Lord Baker Lord Baker Lord Baker โอ้โห คนนี้ ลองเอาคนนี้สิ แน่นอน เพราะว่าพี่ออยอ่ะ เกิดที่ราชบุรี ประเทศไทยคนนี้ชัวร์ พอกดเข้าไปปุ๊บ แล้วจากนั้น ให้คุณกดไปที่ โอ้ยแย่แล้ว เอาใหม่ไม่ใช่ถ้าเกิดคุณอยากจะ add พี่ออยนะครับก็กดคำว่าเพิ่มเป็นเพื่อนตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่มีครับเพราะว่าผม add เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม add มาตั้งนานเลยนะครับ โอเคอย่างเช่นผมจะเลือก This is Vegas คนนี้ เขาเคยอยู่ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Like Gary's Rice Like Gmail หรือเรียกง่ายคือเขาเป็นคนที่ทำ Garry's Mod นะครับ ที่ผมรู้จักคนนี้ครับ ผมจะลอง add ดู วิธี add เพื่อนก็คือกดปุ่มนี้เพิ่มเพื่อน คำขอเป็นเพื่อนได้ถูกส่งไปแล้ว ถ้าเกิดยังไม่ได้รับเมื่อไหร่แล้วก็แสดงว่าเขายังไม่รู้ว่า เขายังไม่รู้ว่า เราเนี่ยไป add ไปเพิ่มเพื่อนไปขอเป็นเพื่อนแล้วแต่เราต้องรอนะครับรอจนกว่าเขาจะได้รับนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Steam แบบอังกฤษนะครับคุณก็สามารถปรับได้ที่การตั้งค่าหรือ option นะครับ แล้วก็กดไปที่ ในเกมไม่ใช่สิรูปแบบ เข้าไปที่ตรงนี้ มันจะ มีการให้เลือกภาษานะครับเช่นถ้าเกิดคุณเลือกถ้าเกิดคุณเป็นภาษาอังกฤษคุณก็เลือกภาษาไทยตรงนี้นะครับ จะให้พูดอะไรดีเนี่ย อ๋อ ถ้าเกิด คุณลอง add ผมก็ได้ครับ ID ของผมชื่อ ID ของผมชื่อ ID Steam แล้วนะ ID Steam ผมชื่อ ปัจจุบันนี้ผมใช้ชื่อ Mankarov นะครับ ผมอ่ะ ID ของผมชื่อ Mankarov Mankarov ID ผมอ่ะอุ๊ยมองไม่เห็นอ่ะ20กัน อ่ะ28กัน ID ของผมชื่อ Mankarov แต่อดีตอะลอง add ดู น่าจะเจอนะครับ ID ID ชื่อ ID ของผม โอเค ลอง add ดูนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณหาชื่อเจอเมื่อไหร่แล้วก็คุณก็กดคำว่าเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะรับนะครับ ผมรับทุกคนนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก เสียงของผมก็เจ็บคอนะครับ เพิ่งไปเล่น Killing floor เมื่อกี้นะครับ แค่นี้จบ